อัดวิดีโอแล้ว
จับจับแล้วมึงอย่าจะจับจับไปดูจับจับตัวกันก่อน
ชมพูยืนข้างบนนี้เดี๋ยวไปยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้ต้อยปล่อยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอารองเท้าเปียก
เอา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 มาจับด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ต้อยปล่อยก่อน
ปล่อยปล่อยให้โล่งๆเลยแม่พี่ตี้ปล่อยปล่อยให้ไกลๆเลย
ไม่ช่วยกันปล่อยไป
เออ
เอ้ยมันปล่อยมันตัวไกลๆนะ
ปล่อยให้นู้นเลยให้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 มันอยู่ไกลๆในน้ำเลย
ปล่อยไม่เย็น
เอาปล่อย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 เลย
ขยับมา
ให้มันไป
จับก้นถูเลย
ให้มันไปหลุดหลุดรอด
มันอย่างนี้เลยเหรอ
จับเท้าต่อไว้เร็ว
จักรวาลไปเลย
เอาจับเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจับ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 อืม
ปล่อยแล้วนะเร็วอ่าไปเลยไปเลย
อ่า ให้เจ้าทั้งหลาย
นะเจ้าทั้งหลายไปเลยไปเลย
จงหลุดรอดพ้นจากการถูกฆ่า
ไปเลย
เที่ยวให้สนุกนะ
เออไปเลย
กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน
ไม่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 
เอ่อขอให้
บ้านเลย
ไม่มีคนเลยมาจับมาอีก
ข้าพเจ้าและครอบครัว
ปล่อยมันลงไปที่ที่
แล้วใช่ไหมนี่ไม่มี
ขอให้โลกและ
นู่นเลยที่เดี๋ยวมันกระโดด
แล้วใช่ไหม
ผู้ป่วยโปรด
เข้ามานะ
กลับบ้าน
ปลอดภัยปล่อยท่านนะ
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
กลับบ้าน กลับบ้าน ไป ไปอ้วน
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเลยกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปไปหลุดจักรวาลไปเลยไป
ป๊าป๊าก็เทถุงเลยเลยสิ
อ้วน ไป
ไม่ไป
โอขาเป็นแผลอ่ะ
ไปไป
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ขาเป็นแผลเหรอ
อืม
ดีแล้วแหละ จะได้ปล่อยมัน
ขาเป็นแผลเหรอ
ขา
ปล่อย
บูขึ้น
เป็นแผล
ไปลงน้ำหน่อยนะพี่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระโดดชมพูวิ่งราวชมพูขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาแล้วนะ
ไหนลูกถอยหลัง
มันวิ่งหรอก
วิ่งลงไปตรงนั้นน้ำ
ไปแล้วเหรอ มันไปแล้วเหรอ
มามามา
เนี่ยมันนอนอยู่
ไม่เดี๋ยวมันจัดการเองอะ
อ้าว
มันนั่ง
มัน
เอาแล้ว
เดี๋ยวมันไปเอง
ทำไมไม่ไปอ่ะ
แล้วเนี่ย
อันเนี้ย
เดี๋ยวไปให้ตรงนู้นไปให้ตรงนู้น
เออไป
แล้วคนจับมันไหมอะพี่
เดี๋ยวตัวใหญ่มันมากินมัน
เออนี่คนจับมันไหมอ่ะ
ไม้เขี่ยจ้ะพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวมันไปเองมั้ย
ไม่ต้องเขาไม่กล้าจับเขาบอก
ตรงนี้เป็นเขตวัด
ที่อภัยทานไม่ได้หรอก ใครก็กลัวบาปทั้งนั้นแหละ
แล้วมันมาคู่กันเหรอ
เดี๋ยวมันไปเองเออมันเป็นคู่ไปอยู่ได้เป็นเพื่อนกัน
เอาแล้วเขากบนี่เขาไปเอามาจากไหนนี่
ไม่รู้เลยแต่เราปล่อยเขาเราปล่อยแล้วไป คงไม่มีใครกล้ามาทำร้ายหรอกเขตอภัยทาน